เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคนักเตะในเจลีกที่เขาอยากได้อะครับ โดยภาพรวมพิธีมองว่าเขาต้องการนักเตะสไตล์ไหนเข้ามาในทีมครับพี่ ถ้าเขาเสริมทัพ
ก็ถ้าเท่าเท่าที่เห็นเห็นกันมานะครับเอ่อ คนที่ถือว่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าประสบความสำเร็จได้ที่อาจจะได้ลงอย่างต่อเนื่องมันอาจจะอยู่ในในชุดของเซตกองหน้าชุดบนครับอ่าหลายๆทีมเนี่ยส่วนใหญ่ อ่าทีมที่เล่นหน้าคู่ตอนนี้ค่อนข้างน้อยแต่ส่วนใหญ่จะจะเล่นเป็นข้างบนเป็นสามตัวซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการพวกกึ่งปีกค่อนข้างเยอะครับรวมไปถึงแบ็คดีๆสักตัวหนึ่งกองกลางเนี่ยจริงๆถือว่าชนกับญี่ปุ่นได้ยากมากเพราะมันแข็งทุกตัวเลยก็อาจจะเบียดได้ยากแต่ว่าถ้าก็ถ้าเก่งจริงก็ไม่แน่เหมือนกันผมก็ยังมองพวกกองหน้ากับกับพวกปีกหรือแบ็คอะไรอย่างเงี้ยครับยังมีโอกาสอยู่ค่อนข้างเยอะ
ถามอีกหนึ่งคนพี่ ศุภชัยใจเด็ด พี่เจบอกเฮ้ยพี่อาร์มเริ่มจะอายุเยอะนะ ถึงเวลาแล้ว
อือฮึ
หลายคนก็เชียร์ ผมเคยได้ยินว่าเอเย่นในเคลีกก็สนใจพี่อาร์มเหมือนกัน
อือ
แต่สุดท้ายอ่ะมันมันเป็นยังไงบ้างกับพี่อาร์มกับกับเจลีกครับพี่
คือคืออาร์มเนี่ยจริงๆผมรู้สึกว่าเขาสิ่งที่อาร์มไม่ไม่ไม่มีเหมือนคนอื่นก็คือเวลาเล่นทีมชาติและอาร์มอาจจะเล่นคืออาจจะยิงไม่ค่อยได้สวนทางกับเล่นในลีกซึ่งในลีกเนี่ยยิงเยอะมากเลยแต่ส่วนใหญ่คนที่เขาดูกันจริงๆเขาดูทีมชาติกับเวทีถ้วยเอเชียดังนั้นเนี่ยผลงานสองสองอย่างเนี้ยมันต้องไปควบคู่กันครับแล้วมันทำจะมันถึงจะทำให้เตะตาเอเย่น
ครับ อันนี้ผมผมถามเรื่องหนึ่งพี่ทีคือนักเตะไทยหลายคนที่ไปเจลีกแล้วก็ถือว่าโดดเด่นมากๆอ่ะมีทั้งแบบพี่อุ้มพี่มุ้ยพี่เจ แต่จริงๆเราสังเกตสมมติอย่างพี่เจกับพี่อุ้มเนี่ยเขาถึงเล่นได้ดีกับทีมในเจลีกที่มีโค้ชต่างชาติเป็นกุนซือแต่กับนักเตะไทยที่เล่นนะในเจลีกแล้วมีโค้ชญี่ปุ่นเป็นกุนซือเนี่ยทำไมมันถึงไม่ค่อยเด่นครับพี่
ผมว่าอืมโค้ชญี่ปุ่นนะครับเอ่อเขาเป็นลักษณะชชาติพันธุ์เลยนะเขาจะเป็นคนคิดเยอะรายละเอียดเยอะทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ตัดออกก็ยังทำไม่ได้นิวไปทำให้ได้ก่อนแต่โค้ชต่างชาติเนี่ยเขาจะมีความกล้าเสี่ยงครับกล้าเปลี่ยนอะไรบางอย่างในทีมดังนั้นเนี่ยโอกาสกับโค้ชต่างชาติผมว่ามันจะมีโอกาสมากกว่าที่เป็นโค้ชญี่ปุ่นเพราะโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยถ้าตราบใดยังทำไม่ได้นะก็คือก็คือนั่งยาวๆเลย
ครับโอ้นี่ก็ถือว่ามันก็สำคัญใช่ไหมพี่กับโค้ชที่อาจจะมีผลต่อการเลือกลงเล่นโดยตรงเลย
อือฮึ ใช่ครับ
อืม
และอีกอย่างในความเป็นต่างชาติด้วยกันนะครับมิชชาเคยพูดกับผมคำหนึ่งว่าคือเขาเป็นคนยูโกสลาเวียนะครับสัญชาติเขาจริงๆแล้วอยู่ดีๆชาติเขาก็ไม่มีเขาบอกผมว่าเขาไปไหนเขาคือคนต่างชาติเออดังนั้นเนี่ยเขาจะมีความเอ็นดูคนต่างชาติเหมือนกันอืมรักเหมือนลูกเลยดังนั้นเนี่ยต่างชาติด้วยกันมันจะเข้าใจกัน
ครับ อืม แต่คือญี่ปุ่นก็คืออ่าโอเคอาจจะชาตินิยมอันนี้อันนี้ตรงๆก็ก็ถือว่าใช่เลยพี่
อืม ก็ด้วยส่วนหนึ่งครับถ้าถ้าไม่ได้เก่งกว่าเด็กที่เขามีอะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ